ทักทายทุกท่านทุกคนนะครับที่ติดตามผ่านทางช่องทางภูเก็ตไลฟ์นิววันนี้ผมอยู่ที่ศาลเจ้าสุดบุญตองหรือว่าศาลเจ้าหล่อโลงจังหวัดภูเก็ตเข้าสู่วันที่เก้าของประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตแล้ววันนี้นะครับภูเก็ตไลฟ์นิวโดยกับผมยอดธงมาลงพื้นที่ที่ศาลเจ้าหล่อโลงวันนี้ครับถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญนะฮะของศาลเจ้าหล่อโลงรวมไปถึงศาลเจ้าอื่นๆด้วยวันนะเข้าสู่วันที่เก้าแล้วใครที่ติดตามผ่านทางช่องทางภูเก็ตไลฟ์นิวอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เราไปดูบรรยากาศงานประเพณีถือศีลกินผักที่ศาลเจ้าหล่อโลงกันเลยลุยเลยครับผมอันนี้คือเป็นองค์เทพผู้ชายนะครับผมที่ วันนี้ภูเก็ตไลฟ์นิวโดยกับผมยอดตรงวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะทุกท่านกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยในช่วงประเพณีถือศีลกินผักที่สนับสนุนช่องของภูเก็ตไลฟ์นิวให้ลงพื้นที่งานประเพณีถือศีลกินผักที่ศาลเจ้าตุ้ยตุ๋ยเต้าโบเก้งหรือว่าศาลเจ้าอีกหนึ่งศาลเจ้าก็คือศาลเจ้าหล่อโลงนะเมื่อวานนี้ก็เป็น ศาลเจ้ากระทู้วันนี้ก็เป็นศาลเจ้าหล่อโลงนะครับนี่ฮะบรรยากาศ ดูครับ องค์เทพผู้ชายบ้างครับ ใครที่เข้ามาชมอยู่ยังไม่เคยเห็นนะฮะงานประเพณีถือศีลกินผักที่จังหวัดภูเก็ตนี้โด่งดังไปทั่วโลกนะฮะวันนี้ภูเก็ตไลฟ์นิวก็นะฮะต้องมาลงพื้นที่เลยเพื่อให้ทุกคนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารกันด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ ภูเก็ตไลฟ์นิวในเพจของภูเก็ตไลฟ์นิวนะฮะหรือว่าตามช่องทางของภูเก็ตไลฟ์นิวได้เลยนะครับ บรรยากาศนะครับตอนเช้าๆแบบนี้ก็คือไหว้ หยกอ๋องสองเตนะฮะนี่คืออพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องมาไหว้จุดแรกตรงนี้เลยนะฮะที่ศาลเจ้าสุบุญต๋องนี่คือเรียกชื่อเดิมนะคือศาลเจ้าสุบุญต๋องชื่อปัจจุบันนี้ก็บางคนก็จะเรียกว่าศาลเจ้าหล่อโลงนะฮะอยู่ใกล้ๆกับตลาดจำฉานะครับผม รายงานตัวนิดนึงนะครับทุกท่านทุกคนแล้วดูด้านนี้ก็จะเป็นองค์พระพรหมนะที่เราก็คนจะคุ้นเคยนะฮะอ่าใครที่มาศาลเจ้าหล่อโลงเนี่ยเราก็จะเห็นองค์พระพรหมเนี่ยคือเป็นสัญลักษณ์ของศาลเจ้า หล่อโลงอยู่แล้วนะครับนี่คือบรรยากาศ มาดูตรงฝั่งนี้เลยครับ นี่ฮะ อ่า ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามช่องของภูเก็ตไลฟ์นิวมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับรายงานสดอยู่ที่ศาลเจ้าหล่อโลงจังหวัดภูเก็ตนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่เก้าของประเพณีถือศีลกินผักของภูเก็ตแล้วนะครับ นี่ฮะประเพณีถือศีลกินผักเราก็ปฏิบัติมานะเข้าสู่นะปีที่สองร้อยแล้วของศาลเจ้ากระทู้ด้วยนะรวมไปถึงศาลเจ้าอื่นๆด้วยนะฮะนี่งานดีๆแบบนี้นะครับที่พี่น้องชาวไทยแล้วก็คนภูเก็ตนะได้ปฏิบัติมาอย่างยาวนานนะครับผม ครับผม นี่ฮะ ตอนนี้องค์เทพก็ประทับทรงแล้วก็รอให้กับพี่เลี้ยงได้มาแต่งตัวองค์นะให้กับองค์องค์ท่าน ขอทักทายยามเช้าทุกท่านทุกคนด้วยนะใครเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์ส่งข้อความส่งไลฟ์สดนี้ไปให้กับทุกท่านทุกคนได้รับทราบด้วยนะครับเราอยู่ที่ศาลเจ้าหล่อโลงนะหรือว่าศาลเจ้าสุบุญต่องนั่นเองนะเป็นน้ำสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วก็คืนนี้ก็จะส่งพระนะครับผมใครที่อยู่ตามจุดต่างๆในตัวเมืองก็อย่าลืมไปตามจุดต่างๆนะครับคือเริ่มออกจากศาลเจ้านี่ก็ประมาณประมาณนะ สามทุ่มสี่ทุ่มนะตามศาลเจ้าต่างๆส่วนศาลเจ้าของ จุยตุ๋ยเต้าโบเกก็จะออกประมาณห้าทุ่มนะ ทักทายทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ บรรยากาศ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับกับบรรยากาศนี่คือบรรยากาศนะตอนนี้องค์เทพ องค์เทพผู้หญิงนะฮะอยู่ฝั่งเนี้ยใกล้ๆที่ หน้าขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะฮะก็ประทับทรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเหลือแต่องค์เทพผู้ชายก็ทยอยกันเข้ามานะฮะนี่คือองค์เทพนะฮะของศาลเจ้า หล่อโลงนะฮะนี่ฮะบรรยากาศ นี่ฮะ ใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยภูเก็ตไลฟ์นิวขอบพระคุณผู้สนับสนุนนะที่ช่องของภูเก็ตไลฟ์นิวมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ บรรยากาศนะในช่วงเช้าของวันที่นะฮะยี่สิบเก้าแล้วนะฮะก็คือวันสำคัญนะเข้าสู่ประเพณีถือศีลกินผักวันสุดท้ายแต่ก็ไม่ได้สายสุดนะครับเพราะว่าวันนี้บรรยากาศที่ศาลเจ้าหล่อโรงหรือว่าศาลเจ้าสุบุญตองนี่ฮะก็เป็นบรรยากาศที่พี่น้องประชาชนเนี่ยนะให้ความสนใจรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติด้วยนะครับที่เข้ามาร่วมประเพณีถือศีลกินผักนะครับผมในครั้งนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆแบบนี้นะครับผม เข้ามาดูและเข้ามาชมก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ภูเก็ตไลฟ์นิวรายงานสดอยู่ที่ศาลเจ้าหล่อโลงจังหวัดภูเก็ตนะครับผม
มาหาเยอะๆนะโกนะเขาสวยเขามาสวย
นี่ฮะบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ นะครับองค์เทพก็ได้ประทับทรงนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครเข้ามานะดูไลฟ์สดของภูเก็ตไลฟ์นิวอยู่นะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเราอยู่ที่ศาลเจ้าหล่อโรงนะฮะหรือว่าเป็นอีกหนึ่งศาลเจ้านะถึงแม้ศาลเจ้าหล่อโรงนี่จะไม่ได้ครบหนึ่งร้อยกว่าปีเนี่ยนะแต่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งของในย่านตัวเมืองภูเก็ตก็คือแถวบริเวณแถวตลาดจำฉานะครับผมก็ภูเก็ตไลฟ์นิวก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมประเพณีถือศีลกินผักวันนี้ก็เป็นวันที่เก้าของการถือศีลกินผักของศาลเจ้าหล่อโลงนะจะจะเข้าสู่ เริ่มนะฮะขบวนนะฮะออกจากศาลเจ้าเจ็ดโมงครึ่งนะครับอ่าใครเข้ามาชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย ให้ดูบรรยากาศในตอนเช้าๆนะฮะทุกท่านทุกคนนะฮะใครเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ภูเก็ตไลฟ์นิวรายงานสดโดยกับผมยอดตรงนี่คือภาพบรรยากาศตอนเช้าๆที่นะฮะอามสุขบุญตองหรือว่าศาลเจ้าหล่อโลงที่พี่น้องประชาชนเรียกกันนะครับผมนี่คือบรรยากาศตอนเช้าวันนี้นะครับใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ภูเก็ตไลฟ์นิวด้วยขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีมาณโอกาสนี้นะครับที่สนับสนุนช่องของภูเก็ตไลฟ์นิวนะฮะ นี่ครับบรรยากาศ ไลฟ์นิวรายงานสดอยู่ที่ศาลเจ้าหล่อโลงนะครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศวันสุดท้ายของงานประเพณีถือศีลกินผักวันนี้ก็ขอบคุณอาม่าขอบคุณองค์เทพนะฮะที่ได้มา ประประทับทรงให้กับพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตและนักท่องเที่ยวที่มาร่วมประเพณีถือศีลกินผักงานนี้เป็นงานที่สำคัญที่สุดและก็ครบรอบสองร้อยปีของ ศาลเจ้ากระทู้ด้วยนะจัดยิ่งใหญ่ของจังหวัดภูเก็ตและก็วันนี้ภูเก็ตไลฟ์นิวต้องขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีด้วยที่ได้สนับสนุนช่องของภูเก็ตไลฟ์นิวมาณโอกาสนี้อันนี้คือบรรยากาศงานนะประเพณีถือศีลกินผักที่ศาลเจ้าหล่อโลงจังหวัดภูเก็ตหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าศาลเจ้าสุดบุญต๋องของภูเก็ตนั่นเองนะครับใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดอยู่เราไปชมบรรยากาศกันได้เลยว่าวันนี้องค์เทพต่างๆพร้อมแล้วที่จะไปออกให้อวยพรให้กับพี่น้องประชาชนในวันนี้ครับขอเชิญเลยครับผมขอบคุณนะอ่าคำคำเสียคำเสียครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ครับคือบรรยากาศสดๆนะฮะรายงานสดอยู่ที่ศาลเจ้าสุดบุญต๋องหรือว่าศาลเจ้าหล่อโลงจังหวัดภูเก็ตนั่นเองใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์วันนี้อาจจะมีฝนโปรยปลายเล็กน้อยนะฮะอ่า อ่าแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะองค์เทพก็ชอบอยู่แล้วนะเรื่องฝนนะฮะแต่ว่าก็ ดูแลสุขภาพด้วยด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากภูเก็ตไลฟ์นิวโดยกับผมยอดธงรายงานสดนะวันนี้ครับตอนนี้องค์เทพก็ประทับทรงในที่เรียบร้อยรอองค์กิ้วอ๋องนะจะออกจากศาลเจ้าหล่อโลงเนี่ยประมาณเวลา เจ็ดนาฬิกานะฮะหรือว่า แปดนาฬิกานั่นเองนะขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีมาณโอกาสนี้ที่สนับสนุนประเพณีถือศีลกินผักของช่องของภูเก็ตไลฟ์นิวมาณโอกาสนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านบนกันบ้างตอนนี้อยู่ที่ด้านล่างของศาลเจ้านะครับไปเลยครับผม นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้ผู้คนก็กำลังทยอยกันมานะฮะทยอยกันมานี่ฮะ เป็นวันสุดท้ายแต่ไม่ได้ท้ายสุดนะเพราะยังไม่ได้ลงเสานะอ่าวันนี้ก็ถือว่างานประเพณีถือศีลผักเข้ามาสู่วันที่เก้าแล้วนะครับอ่าเข้ามาสู่วันที่เก้าแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างบนเลยนะฮะอันนี้คือตัวเหรียญนะฮะที่จะรับองค์กิ้วอ๋องนะประทับนะฮะ
ประชาสัมพันธ์อยู่ตรงไหนครับ อันนี้มีคนลืมในห้องน้ำ
ที่มาถือป้ายจากบริษัทพระช่างนะฮะขอความร่วมมือ
คนลืมกุญแจคนลืมกุญแจในห้องน้ำ
อ้าวกุญแจรถนะกุญแจรถ
อ่าฮอนด้ามอไซค์ฮอนด้า
อ่ากุญแจรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้านะครับของท่าน
มีตุ๊กตามีตุ๊กตา
มีตุ๊กตา
อ่า
น่ารักน่ารักหนึ่งพวงนะ
ไปดูบรรยากาศด้านบนเลยครับเราที่นี่ศาลเจ้าหล่อโลงจะมีทั้งหมดสองชั้นนะใครยังไม่เคยมานี่ครับมีทั้งหมดสองชั้นไม่เหมือน
นะครับผมฝากไว้หน้ากองบริการนะครับผม
ศาลเจ้าอื่นๆก็จะมีแค่ชั้นเดียวนะฮะนี่
กุญแจรถฮอนด้า
ต้องขึ้นมาบนไดนิดนึงนะฮะก็จะเจอผู้คนที่ศรัทธา
บ้านด้วยนะครับท่านใดที่
องค์เทพตอนนี้อยู่ที่ด้านบนแล้ว
ลืมไว้นะ ครับนะครับอ่ารับแล้วครับ
อ่า
สาพระเจ้า มา
อ่าตอนนี้พี่เลี้ยงนะก็เชิญเชียร์อาจารย์ไปด้านล่างนะเชียร์อาจารย์ไปด้านล่าง
สาพระเจ้าที่มาแล้วที่ถือธงนะขอความร่วมมือให้มารายงานตัวที่กองบริการด้วยนะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่า
นะขอให้อาม่านะอวยพรให้กับแฟนเพจเปลี่ยนไลฟ์นิวนิดนึงฮะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็สุขภาพดีแข็งแรงด้วย
ทั้งหมดสามสิบท่าน ไม่รู้เลยครับผมจะได้ไปเรียกพักกันนะจ๊ะ
อาม่าค่ะ อวยพรนิดนึงค่ะ
让我谢王
อ่า
过年了后，谁路波比平安平啊，就送呀好事，
อ๋ออ๋อ คำเสียคำเสียคำเสียอ่า
อ่ามาแล้วครับมาแล้วนะผมก็เป็น
อ่าขอให้แฟนเพจมีสุขภาพแข็งแรงครับขอบคุณนะอาม่าค่ะนี่นะ เพราะว่าที่นี่ก็จะมีองค์เทพอาม่า อ่าอากงนะฮะอ่ามาดูบรรยากาศการทิ่มแทงขององค์เทพหญิงบ้างนะครับ
ขอบคุณฝ่ายสื่อสารนะจากพี่วุฒินะที่เป็นสมาคมของท่านวันนี้ท่านเราสื่อสารมาช่วยในการควบคุมปีนี้เราจะใช้ระบบของในส่วนของดิจิทัลนะครับผมซึ่งสามารถเชื่อมรวมกันไปถึงประเทศนอกได้เลยนะครับผมก็ขอไว้นิดนึงครับ
ทักทายตอนเช้านะทุกท่านทุกคนที่ดูไลฟ์สดดูอยู่จากจังหวัดไหนดูอยู่จากประเทศไหนทักทายเข้ามาเสียงเป็นไงภาพชัดหรือเปล่า นี่ฮะ
อ่าเมื่อเมื่อ มาส่งเรียบร้อยนะครับ เมื่อถึงเวลาแล้วขอให้ขยับมือนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็สามารถเดินไป ด้านหน้าที่ดูก่อนได้เราเดินได้เลยนะครับเพราะถนนเราจะกว้างกว่าหน้าศาลเจ้าแน่นอนนะครับผม
นี่คือบรรยากาศนะครับรายงานสดโดยภูเก็ตไลฟ์นิวในช่วงเช้ามีฝนตกโปรยปลายเล็กน้อยนะครับ เรามาดูองค์เทพผู้ชายบ้างนะการทิ่มแทงนะครับ อ่านี่ฮะบรรยากาศก็ถึงแม้จะฝนตกนะฮะ แต่องค์เทพก็ไม่คอยไม่นี่นะฮะอ่าถึงจะตกไม่ตกก็ต้องออกครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามา